เอาจริงเอาจริง มามามาสายทาน เอาละเอา เอากัน สุดๆเลยวันนี้ เอา เอากันด้วย กัดกัน หวังตายเป็นตายเลยนะเนี่ย มามาพอแล้วพอแล้ว โอ้โหสู้กัน หนักหน่วงมากเลย ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วแยกกันก่อน ต่อนะครับ นานแล้ว ห้ามก็ไม่ได้ อันนี้กัดกันตั้งแต่เคยเห็นมาเลย มากินข้าวกันแล้ว ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ หาวิธีแก้ก่อน